แม่ล้างส้วมส่งลูก ตุ้ยทำสุดแสบไล่ออกบ้าน เจ็บรักแรกบาดตาคาเตียง หนุ่มตุ้ย AF ครับหรือตุ้ย เกียรติกมล ล่าทาและแม่น้อย มาเปิดเผยถึงเรื่องราวของชีวิต เผยถึงความดื้อของลูกชายตั้งแต่วัยเด็ก ถึงเรื่องสูบบุหรี่ แม่ตบแถมตี ลูกบอกถ้าไม่สูบเดี๋ยวเพื่อนหาว่าไม่แน่ แม่ห้ามก็เลยหยุดไป ความสดของเขาไม่หยุดแค่นั้นแอบดื่มเหล้ากลับมาบ้านแม่ได้กลิ่นโชยมาแต่ไกลแถมหน้าแดง แม่ลุกมาตบเลย ตอนแรกไม่ยอมรับ แม่บีบปากดมถึงยอมรับ เรื่องจริงแม่เอาจริง ส่วนเรื่องที่แม่ถึงกับไล่ลูกออกจากบ้านนั้น ตุ้ยบอกว่า ช่วงนั้นมาครบครันครับ เริ่มเจาะหู ใส่ก้านกระเทียม แม่บอกว่าเขาใส่แป้งอย่างดี พอบี้ก้านกระเทียมโผเมื่อถามแม่ว่าทำไมต้องโกรธขนาดนั้น แม่น้อยนั้นครับบอกว่าแม่ขอไปแล้ว ให้ลูกเรียนจบก่อน แม่อุตส่าห์ล้างส้วมส่ง ให้เรียนจนจบปริญญาตรี บวชให้แม่หน่อย แล้วโตขึ้นจะทำอะไรเรื่องของแก แม่น้อยนั้นบอกด้วยว่าให้ไปเอาก้านกระเทียมออก แล้วมึงไปจากบ้านกูเลย นี่คือเรื่องจริง ตุ้ยนั้นยอมรับว่าเราทำผิดเวลาเอง ก็เอาก้านกระเทียมออก เราก็ลั้นก็แอบใส่เหมือนเดิม พอพักหนึ่งเหมือนเขาจะยอมรับ ก็ไปซื้อต่างหูทองให้ผมใส่ไปเรียนตอนปริญญาตรีแล้ว ความแสบนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คือไม่มีเงิน แอบเอาเข็มเบอร์ใหญ่มามัดกับหมึกจีน แล้วก็นั่งทิ่มตัวเอง ตอนหลังนั้นก็ต้องมานั่งแก้รอยสัก จนไปสักที่ร้านก็ต้องใส่เสื้อปิดไว้ แม่สงสัยปกติลูกอยู่บ้านถอดเสื้อ เลยถลกเสื้อดูก็ถึงเห็น เลยนั่งสัญญากัน จะให้แม่กราบก็ได้ ขอให้ลูกเรียนจบปริญญาตรีก่อนได้ไหม บวชให้ก่อนได้ไหม เพราะมีลูกชายเพียงคนเดียว ก็ให้สัญญาแม่ตั้งแต่ตอนนั้น เขาก็ร้องไห้ไปด้วย แม่นั้นก็แอบตามลูกทุกฝีก้าว โดยลูกไม่รู้กลัวออกนอกลู่นอกทาง จนความจริงมาเปิดเผยตอนลูกเป็น AF แล้ว กระทั่งจบปริญญาตรีก็เลิกสิ่งชั่วร้ายน้อยลง แต่ก็มีเรื่องผู้หญิง ช่วงเดือดๆก็เคยคบสาวพร้อมกัน 6-7 คน พอเป็นช่วงร้องเพลงกลางคืน ก็เจอแต่สาวๆสวยๆเต็มไปหมด หนุ่มตุ้ยนั้นเผยเหตุการณ์เจ้าชู้ทำตนเกือบตาย ตุ้ยเล่าว่าตามไปห้องผู้หญิง หลังเสร็จเรียบร้อย มีเสียงเคาะประตู ผู้หญิงนั้นวิ่งไปดูตาแมวแล้วก็วิ่งตกใจ วิ่งหนีเข้าห้องน้ำ จากนั้นก็มีคนไขประตูห้องเข้ามา คือเราก็ใจหวิวแล้ว ก่อนผู้ชายคนนั้นจะบอกว่า มึงรีบออกไปก่อนที่กูจะทนไม่ไหว เราก็รีบไปแทบไม่ทัน แม่ก็ได้แต่สมน้ำหน้า จากนั้นตุ้ยก็ไม่ไปห้องใครอีกเลย แล้วก็กลัวไปเลย หนุ่มตุ้ยนั้นยังเผยเรื่องราวความเจ็บปวดจากรักแรกโดนสวมข่าวรักสมัยเรียน เหมือนซีนในละคร แฟนลงจากรถมอเตอร์ไซค์เราไปหาผู้ชายที่นั่งอยู่แล้ว ก็ลูบหัว แฟนบอกว่าเป็นน้า ก็เริ่มเอะใจ แม่เห็นลูกไม่สบายใจ เลยไปเป็นเพื่อนตอนตีหนึ่งไปดูว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไร แม่ยืนเฝ้ามอเตอร์ไซค์ผมเดินไปจุดที่ไปส่งผู้หญิง เห็นบานเกล็ดผ้าม่านปลิว มองผ่านเข้าไปเห็นแฟนเรานอนอยู่กับน้าคนนั้น คือใต้ผ้าห่ม โชคดีที่สมองเรารู้ว่าใครผิดใครถูก เราเคาะประตูให้เขาออกมา แล้วก็ถามว่าเนี่ยน้ามึงเหรอ แล้วผมก็กลับ ก็มารู้ทีหลังว่านั่นดีแล้วไม่มีเรื่องมีราวอะไร เพราะว่าวันนั้นผู้ชายก็ถือมีดอยู่ข้างหลัง ตุ้ยและแม่นั้นยังมาเผยเหตุการณ์ที่อกหักถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกกันตอนที่เป็นตุ้ย AF แล้ว ตุ้ยนั้นบอกว่าตอนนั้นเห่อหน่อยมีผู้หญิงเข้ามาเยอะเราคบกับผู้หญิงคนนี้เป็นเรื่องเป็นราวแม่ก็รับรู้แต่เราไม่เคยเห็นค่าความรักของเขาที่มีต่อเรา เราก็ไปเรื่อยเปื่อยโกหกเจ้าชู้แบบโง่ๆสุดท้ายนั้นเขาหักดิบบอกเลิก เราก็จะเป็นบ้าตายดื่มหนัก 6-7 เดือน3 ปี 4 ปีก็ไม่ลืมเขาเพราะไปเจอคนใจเด็ด เลิกกับเขาแล้วเขาก็ไม่กลับมาดีด้วยไปเจอผู้หญิงอีกตั้งเท่าไหร่ก็ไม่ใช่แบบเขาก็ยิ่งฝังใจ แม่เห็นลูกร้องไห้สารพัดที่จะปลอบใจ แม่เคยแย่งโทรศัพท์ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นด้วย แต่เขาไม่เอาแล้วบอกลูกมึงอยากได้กับเขามากมึงออกไปจากบ้านกูเลย คิดซะว่าไม่มีบ้านไม่มีแม่ ก็ไล่จริงๆ ก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลยแม่อยู่ได้ พอแม่ยื่นคำขาดเหมือนเรียกสติเรากลับมา เขาก็หันกลับมากอดแม่ก็ร้องไห้ เราก็เริ่มดีขึ้น ตุ้ยเผยบทเรียนที่จะไม่ไปทำร้ายใครอีก ทำงานไม่ได้ตอนนั้นเรื่องแฟนไม่เคยคบคนในวงการบันเทิงเพราะผมเป็นคนใจแคบ ถ้าเลิกกันแล้วเห็นเขาไปคบกับคนอื่นไม่ได้ มันก็แปลกๆคือเลือกคบคนนอกวงการดีกว่า15 ปีในวงการไม่ได้ว่าง มีคบมีดูใจแต่จบลงค่อยมาบอกดีกว่าตอนนี้ไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกถ้าจะลงเอยกับผู้หญิงก็คงต้องไปหาพ่อแม่เขาแหละ หนุ่มตุ้ย เกียรติกมล ล่าทาครับหรือตุ้ย AF และแม่น้อยนะครับมาเปิดใจในรายการให้เราได้รับฟังในบางช่วงบางตอนของรายการครับ เป็นอีกหนึ่งข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ